สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจากทุกคนจ๋า ซึ่งอีกไม่กี่วันเราก็จะประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน หลายๆคนมีเลขในใจแล้ว หลายๆคนกำลังมองหาตัวเลขสวยๆ ซึ่งวันนี้พี่เป้มีนำมาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคย เน้นย้ำว่าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้นะคะทุกคนค่ะ ป้าข่อยคือเบ้าไหลเบ้ารัวเบ้ารัวรัวรัว <laughs> พี่น้อง มาใครที่ยังไม่มีเลขใครที่มีเลขในใจแล้ว แล้วก็ใครที่ยังบ่มีเลข และใครที่ รอเลขของมิสเตอร์บอลซึ่งหลายๆงวดที่ผ่านมามิสเตอร์บอลเอาอยู่นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งก็เป็นเสียงกระซิบจากมิสเตอร์บอลงวดนี้ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ ขอให้โดนตามนี้นะคะทุกคนค่ะ มีชุดสามตัวและสองตัวเหมือนเดิม เจ็ด หก สี่ แปด หก สี่ เก้า หก สี่ เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สอง เก้า สี่ สอง นะคะ เจ็ด หก สี่ แปด หก สี่ เก้า หก สี่ เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สอง และก็ เก้า สี่ สอง อันนี้คือชุดสามตัวเน้นๆไปที่ แปด หก สี่ และ แปด สี่ สอง ส่วนเลขวิ่งเลขรูดนะคะ วิ่งรูด สี่ สี่ สอง หก สี่ แปด หก เก้า สี่ สี่ สอง หก สี่ แปด สี่ เก้า สี่ และพี่เป้ไปเอาแปดหกมาแต่ใส่วะ แปด สอง เก้า สอง เจ็ด สี่ และ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หก สี่ แปด สี่ เก้า สี่ แปด สอง เก้า สอง เจ็ด สี่ และ ศูนย์ สี่ ก็เน้นๆย้ำๆไปตัวที่ขีดเส้นใต้และมิสเตอร์บอลกระซิบมาเบาๆว่างวดนี้ชอบเลขสี่ สี่ไหน สี่บนหรือสี่ล่าง <laughs> ไม่รู้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ และอย่าลืมนะคะ เข้าไปติดตามเพจพี่เป้ชาแนลให้กับพี่เป้ด้วยนะ เข้าไปกดไลค์ เข้าไปกดถูกใจ แล้วก็เข้าไปกดติดตามเพจพี่เป้ชาแนลนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวพี่เป้แปะลิงก์เพจไว้ที่ คอมเมนต์นะคะ ใครที่แบบว่าค้นหาไม่เจอ ก็ลิงก์เพจที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย